สวัสดีครับ Tee Camp ครับ วันนี้เราจะมารีวิว หม้อหุงข้าวขนาด 2 ลิตร ใช้กำลังไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูข้างในนะครับ อันนี้ก็มี คู่มือ อยู่ในกล่อง มีคู่มือ หม้อนี้ก็ มีทัพพีนะครับ ทัพพีตักข้าว1อัน ภายในหม้อ ก็มีสายไฟ นะครับ เอาไว้ต่อ เป็นสายหนีบขั้วแบต ก็ต่อเข้ากับ ปลั๊ก หลังหม้อนะครับ แล้วก็มี ถ้วยสำหรับตวงข้าว แล้วก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ นี่เลยด้านหลัง เอาไว้ใส่ เวลาน้ำ ที่เกินก็จะมาอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีถาดนึ่ง อันนี้ถาดนึ่งนะครับ ถาดนึ่งพลาสติก แล้วก็หม้อ อันนี้เป็นหม้อ เคลือบเทฟลอนนะครับ นี่ด้านใน นี่ภายในหม้อ นี่รูปร่างนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ 12 โวลต์ หม้อตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เนี่ยครับ ช่องต่อก็ต่อตามปกติ เนี่ยครับ รูต่อเหมือนหม้อทั่วไป เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ หม้อตัวนี้จะใช้เวลาในการหุงอยู่ที่ 30-40 นาที ในการหุงข้าวนะครับ 1 ครั้ง ก็จะอยู่สำหรับครอบครัวได้ประมาณคนที่กินก็อยู่ประมาณสัก 2-3 คน ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 200 วัตต์ ถ้าคนสำหรับที่อยากไปตั้งแคมป์นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์กันสำหรับ คนที่หุงข้าวแบบหม้อสนามไม่เป็น แต่ยัง อยากจะหุงก็คือใช้วิธีนี้ง่ายกว่าหม้อหุงข้าวทั่วไป แต่ใช้ไฟ 12 โวลต์ แต่อย่าลืมเตรียมแบตเตอรี่ให้พร้อมนะครับ กำลังไฟกินอยู่ที่ 200 วัตต์ ลองหาดูนะครับ ดูว่าเหมาะกับเราไหม ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ